เลี้ยวซ้าย
ขออนุญาตขึ้นไม้หนึ่งนะครับ ซ้ายครับ
อ่าวัวสีร่วมครับ
มุ่งหน้าไปที่กระดาษใหม่ครับ
ไปเรื่องโรงเรียนนะ
เดี๋ยวเขาแก้ไขครับ หน้าตรง เลี้ยวซ้ายขึ้นไฮ เลี้ยวซ้ายทางลงไฮเวย์ครับ เก่าครับ
เบรกกัน
รถเขายางแตกครับ
ที่บัวสองครับ พบเงินแดงหกหนึ่งสี่ ครับผม
ที่ระบบ
ร้อยยี่สิบเรียบร้อยแล้วครับผม สิบหนึ่งมากครับเจ้าหน้าที่ทุกท่าน แปดครับพี่
ปิดทางชำระครับ
บัวเก้ากระดาษเก่าครับผม
กระดาษเก่าครับ
กระดาษเก่าครับ
สองสอง
สอง เอ็กเอสี่เหลืองครับ
เอส วัน เอส วัน
บัวเก้าครับท่าน กระดาษเก่าครับท่าน
ไปที่วันสองสถานการณ์ดูดี โอเคแยกแยกแยกดีแยกแยกดี
สองแปดครับสองแปดครับไปด้วย
เอ็กเอสีเหลืองใช่ไหมพี่
ผู้ต้องหาครับเรา
เจ้าที่
อ่าเจ้าที่วันสองอ่าวันที่หกนะใช้เป็นระดับมาตรการสามเป็นระดับไม้ดี
ต้องหา
เอเขียวเขียวไว้
เขายางแตกครับ
สองสอง ตามไปตามไป
ไม่ยางแตกหน้ากระดาษ
ที่บัว มันแคนนอนนะระวัง
มีเอ่อทีวีเขียวนะระวังนะ
เลยไปมสามครับ ทราบครับวันนี้ เข้ามาช่วยเหลือนะเป็น จี วี สีเขียว
เก็บพอแล้ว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 พอ
หายครับผม
ยิงล้อยิงล้อยิงล้อไป ตามไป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  เอ็นดิวขึ้นรถเอ็นดิว
ใหม่
เอาผู้ต้องหาหมดเอาผู้ต้องหาหมดสภาพกลับโรงพยาบาลเลย
อันนี้การัดใหม่ อ่าตรงยาวไปตึกรุ้ง
สองสองมันแตกใช่ไหมยางแตกใช่ไหม
ไม่เห็น
โอเคตามไปไม่เป็นไรพยายาม
ซ้ายลง
ใช้มาตรการสาม
หมู่บ้านน้ำ สวยมาก
เยี่ยมมากเจ้าหน้าที่สวย ประการสามเอาเลยครับสวย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สวยยางแตกยางแตก
พยายามปิดจ็อบครับเจ้าที่ปิดจ็อบเลยสวย
ระวังแคนนอนนะระวังแคนนอนนะถ้าเขาจะลง
เพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงเอายกมือ
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เอายกมือ
ยกมือยกมือ
หลังด้านหลังเข้าสลัด
หลังเข้าหลังเข้าระวัง
ตาด้านหลังรถสีแดงยิงเลยยิงเลย
ใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือไปนี่ก่อน
อ่าใครว่างตามผมมาหน่อย ผมไล่คันแดง
เก้าสองศูนย์
มุ่งหน้าเกโรเชียน
ไปด้วยไปด้วยรถจะรีบมาว่ะ
ที่เหลือที่เหลือไปสมทบที่ไฮดี้ยี่สิบสี่นี้ไปเลย
ผมจะไม่สิบห้าแล้วนะ
โอเคไม่เป็นไรพี่ถอดถอดมาก่อนก็ได้
ปั๊มเกโรเชียน
ผู้ต้องหา target หลักที่อยู่กับผมนะครับ
เออสอง
ยี่สิบได้คนแรกครับ
สองสองเอางี้ยี่สิบหกฟังผมนะเอาเขาไปอยู่ในบอร์ดซีแล้วก็เอาคุมตัวเจ้าที่ไปเดี๋ยวพี่เอาเจ้าที่ไปเสริม
ผมไม่สิบห้าแล้วนะรถแดง
ครับพี่ไม่เป็นไร